สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูนนะคะ วันนี้พาน้องออกกำลังกายอีกแล้วนะคะแม่แม่บรรยากาศทุ่งนาสวย โอ้โห พ่อ จะตื่นไหมพ่อ ไม่เลย ไม่ตื่น เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ให้แม่เดินก่อนพ่อ ไปเลย <laughs> ดีใจเด้อค่ะ ดีใจนะคะชายเพิ่ม ไปไหนไปไหนลูก นักวิ่งมาอีกแล้วแม่แม่ มาลูกมา
เออไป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 
ท้องทุ่งสดใสสวยงามมากนะคะสวยงามมาก วันนี้ไม่มีแดดนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ มาแล้วชายเพิ่ม ดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็ก เอามาสิ
กินยาก่อน กินยาก่อน
มาลูกมา น้องแนงน้องแนงน้องแนง น้องแนงน้องแนงน้องแนง มาแล้วมาแล้ว ดอกเด็กดอกเด็กเดินมาลูกเดินมา ดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็ก
ชมทุ่งนาดูเอ้ย
ชมทุ่งนาบรรยากาศสดชื่น สดชื่นหลายๆเด้อค่ะแม่แม่ เดินมาเลยเดินมาเลย นี่กินหญ้า
อ่ะ
เอาพ่อหันหน้าหันหลังไปไหน โอ้หันหน้าหันหลังแล้ว
เป็นไรใช่เพิ่มอยู่
ช้างไม่กลัวนะคะแต่พ่อควานกลัว
โอ้ยนี่
พ่อควานกลัวอะไรพ่อควาน
ผมไม่กลัวหรอกครับ
เหรอนึกว่าแต่กลัว
ผมเขาเลี้ยงแพะกันนะ แพะเลี้ยงคนดูคน
มาว่ะหนู เดินมาลูก
กินยาก่อน
ออกมาสูดบรรยากาศสดชื่น มาเร็วมาเร็ว ต้องเหน่งต้องเหน่งต้องเหน่งอุ้ยมาได้ไกลแล้วนะคะ ชายเพิ่มชอบเดินนะคะต้องพาน้องออกกำลังกายเด้อค่ะ ในรอบสิบหกปีนะคะแม่แม่ แม่ทองคูณวันที่สองแล้วที่ได้เดินนะคะวันนี้เดินยาว ไหนสะสะเพิ่นอยู่บนไหนก็ มาอีกมาอีกมาเล่น เดี๋ยววันหลังเดินไกลๆกว่านี้เอ้า
เอาออกวะ เนี่ยไปทิ้งยังมันนี่
เฮ้ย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  เพิ่มเอ้ยซาจริงๆ วันนี้เย็นสดชื่น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเอากินก่อนกินก่อน กินเป็นกับเขาด้วย กินเป็นกับเขาด้วยเหรอลูก ไหนสระอยู่ตรงไหน ฮะ
นี่ดิ
เหรอ
เดินออกสระเลยบ่เนี่ย
ไหน ไหนสระอยู่ไหนพ่อ
เด้อ
เดินไปปะ เดินไปสระดีกว่าเนาะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห่าวด้วยค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องเหน่งน้องเหน่งน้องเหน่ง น้องเหน่งน้องเหน่งน้องเหน่ง ไปแล้ว น้องได้ออกกำลังกายก็ดีเนาะค่ะ คลายเครียดนะคะ แม่ทองคูณนิ่งมาก เป็นพื้นที่ แรกๆใหม่ๆเนาะค่ะจะตื่นตื่นสนาม แม่ วนไปเวียนมาแม่ทองคูณ ลูกไส้หันหน้าหันหลัง ไหนสระอยู่ไหนพ่อ
นี่ดิ
โอ้นี่เหรอสระ เพิ่ม มาแล้วนะคะ มาถึงสระหนองบัวแล้ว เก่งหลายค่ะเก่งหลายๆแม่ทองคูณนิ่งนะ นิ่งมากๆเลยนะคะ พ่อเดี๋ยวก่อนให้แม่เดินก่อนพ่อ
อ้าว
นิ่งเด้อค่ะนี่ บรรยากาศสระสวยงามมากนะคะสวยงามมาก สวยมากนะคะโอ้สดชื่นนะคะ เมื่อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่มีแดดเด้อค่ะแม่แม่เลยพาน้องออกเที่ยวได้นะคะ พาน้องออกมาเที่ยวเนาะค่ะมื่อนี้
มันสิบโมงแล้วมัน
นู่นไปถึงตรงนู้นแล้วก็มา เดินตามแม่นะคะเดินตามแม่ตัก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  เดินตามแม่น้องแนงน้องแนงน้องแนง
เล็กร้ายกันเลยนะ
หูผักขี้เหล็กนะคะ
เล็กร้ายกัน
ยอดยอดผัก ผักขี้เหล็กเดี๋ยวเอาไปต้มนะพ่อ ให้แม่เดินก่อนได้ไหม เอาไปต้ม แกง พอแล้วหมักดิ ไป ไปกลับแล้ว มันเจอบรรยากาศสดชื่น น่าเที่ยวมากๆนะคะ สุดยอดนะคะแม่ๆสุดยอดมากเลย บรรยากาศสดชื่นมาก อันนี้มาเที่ยวไหนเพิ่ม เที่ยวสระหนองบัวครับ นี่นะคะแม่ๆสดชื่น โอ้โหสระ ร่มรื่นนะคะร่มรื่นมากๆ สิบหกปี ที่บรรยากาศบ้านหนองบัว ครั้งแรกของแม่ทองคูณนะคะ และก็ครั้งแรกของชายเพิ่ม น้องแหนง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  สี่คูณร้อยเลยนะลูก น้องแหนงน้องแหนงน้องแหนง เอ้ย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  แม่ทองคูณเอ้ย สนุกไหมแม่ทองคูณ กินหญ้าไปด้วย สระนะคะโอ้โหสุดยอดนะคะชายเพิ่ม สระหนองบัว โอ้โห ยอดเนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว นี่ ไปเลยลูกไปเดินไป กลับบ้าน ดู บรรยากาศสดชื่นแจ่มใส ไปแล้วชายเพิ่มต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง เดี๋ยวก่อนพ่อรอแม่หน่อย พ่อรอแม่หน่อย
แต่ว่าฝนไม่ค่อยดีนะน้ำไม่ค่อยเยอะ
ฝนก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ น้ำท่าก็ไม่สมบูรณ์ ข้าวก็ไม่ค่อยสวยเนาะค่ะ ไป
มันต้องสูบสูบของน้ำสูบน้ำ
สนุกไหมลูก วิ่งสี่คูณร้อยเลยนะเพิ่ม มาเลย เดินทันแม่ไหม เดินทันแม่ไหม คลิปนี้พอแค่นี้เนาะค่ะแม่ๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง เพิ่มพูน Channel ด้วยจ้า ขอบพระคุณจ้าสวัสดีจ้า